ขอบคุณคุณนนท์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องที่ผมต้องช่วยอยู่แล้ว คุณปานครับ แล้วก็ไม่ต้องเครียดเรื่องที่ไอ้ทวีศักดิ์มันพูดนะครับ มันคงกวนประสาทเราไปงั้นเอง ถึงคุณแม่ท่านจะไม่ค่อยชอบหน้าคุณแต่คงไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ
ค่ะ
ไปไหนมา
เฮ้ย
เจ็บนะคุณ
ทำอะไรของแกวะไอ้พลพูดจาดีๆก็ได้นี่ทำไมต้องทำอะไรแรงๆกับคุณปานแบบนี้ด้วย
หายไปกับผู้ชายกลับมาเอาเช้าป่านนี้แกจะให้ฉันคุยยังไงวะ
แกจะไม่ถามหน่อยเหรอว่าเราไปทำอะไรกันมา
นี่แกกำลังจะอวดฉันใช่ไหม ว่าแกกับเมียฉันเนี่ยไปทำอะไรกันมา
แกพูดจาดูถูกฉันได้นะแต่แกจะพูดจาดูถูกเมียแกแบบนี้ไม่ได้
ปกป้องดูแลห่วงใยใส่ใจกันดีเหลือเกินนะ เป็นไง มีความสุขมากไหม เวลาไม่ได้อยู่กับผัวตัวเอง
คนที่จิตใจสกปรก ก็คิดได้แต่เรื่องสกปรกแบบนี้แหละค่ะ
ผมมันสกปรกมากใช่ไหม แล้วถ้ามันสะอาดมากนักเนี่ยไม่อยู่กับมันเลยไหมฮะ
ถ้าฉันเปลี่ยนใจได้ฉันไปแน่
ปาน ปาน
ฉันว่าแกไม่ควรตามคุณปานไป
แกกลับไปได้แล้ว
ก็ถ้าแกยังเป็นหมาบ้าฟาดงวงฟาดงาอยู่แบบนี้ฉันไม่กลับ
เดี๋ยว เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำไมไม่บอกผม
คุณสนใจด้วยเหรอ
คนที่จะต้องไปช่วยคุณเนี่ยคุณจะเป็นผมนะไม่ใช่ไอ้นนท์
แล้วเมื่อคืนคุณไปอยู่ไหนมา
ผมจะไปไหนก็ช่างอ่ะแต่คุณควรบอกผมอ่ะ
อันที่จริง คุณไม่เห็นจะต้องอยากช่วยฉันเลยนะ เพราะคุณอยากเห็นฉันเสียใจ อยากเห็นฉันเจ็บ อยากเห็นชีวิตฉันพังอยู่แล้วนี่
อย่ามาประชดผมแบบนี้นะ
ใครกันแน่ที่ประชด ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันคืออะไร ฉันเจอคุณทุกวัน นอนกับคุณทุกคืน แต่คุณพูดจากับฉันเหมือนคนที่ไม่เคยรักกัน ตอนนี้ฉันไม่ได้รักคุณ คุณทำทุกอย่างให้ฉันรัก แต่พอฉันรักคุณหมดหัวใจคุณก็ผลักฉันออกไป คุณจะแก้แค้นฉันขนาดไหนเราคุณถึงจะพอใจบอกมา
ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ คุณไปเอาเงินค่าตัวที่ผมจ่ายคุณไป10 ล้านมาคืนผม ถ้าหาได้เดี๋ยวผมจะปล่อยคุณไป
คุณมันเด็กเอาแต่ใจ ไม่เคยนึกถึงจิตใจคนอื่น เห็นแก่ตัว ไม่เคยนึกถึงฉันเลยไม่เคย อย่ามาทำกับฉันแบบนี้นะ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังทำตัวเหมือนไอ้ทวีศักดิ์ที่ทำกับฉันเมื่อคืน คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณกำลังทำตัวเหมือนไอ้ทวีศักดิ์ที่ทำกับฉันเมื่อคืน
อยากเป็นคนที่ถูกรัก